สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีชวด ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณนะในปีนี้ปีใหม่นี้ ปีพ.ศ. 2568 เราจะมาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณที่มีปัญหานะไม่ว่าจะเป็นใครหรือว่าอยู่ในสถานะไหนก็ตาม ไม่ใช่ว่าจะเป็นแค่คนรักคู่ครองอย่างเดียว ถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของ ความสัมพันธ์กับเพื่อนฝูง เจ้าของเจ้านายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ คำทำนายอันนี้ก็ โยงไปถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ในรูปแบบนั้นด้วยเช่นกันนะ ทีนี้ถ้าเราจะมาพูดกันถึงในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ในฐานะคนรักคู่ครอง อันนี้ พลังงานของไพ่ The World ที่เป็นไพ่กลับหัว แล้วก็ พลังงานของไพ่ The Death ที่เป็นไพ่กลับหัวเช่นกันนะ อันนี้ก็หมายความว่าความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ นะไม่ว่าจะ อยู่ในสถานะไหนก็ตาม ถึงแม้ว่าคุณจะพยายามที่จะอดทน เดินหน้าต่อไปนะในเหตุการณ์นี้ พลังงานของไพ่ The Death บอกให้เราได้รู้ว่า ยังไงก็แล้วแต่มันก็มองไม่เห็นการเติบโตนะ มันมองไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง ที่จะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นได้ก็คือ คุณจะต้องยอมรับทำใจแล้วก็อยู่แบบนี้ด้วยความเคยชิน นะอยู่ไปวันๆเพราะว่าเป็นสิ่งที่ แก้ไขไม่ได้ เพราะว่าพลังงานของไพ่ The Outcome มันเป็นไพ่ The Death ที่เป็นไพ่กลับหัวหมายความว่าถึงแม้ว่าคุณจะหมดรักหมดศรัทธา ต่อกันแล้วก็ตามนะแต่ว่าอย่างบางคู่บางกรณี คุณก็ยังพยายามที่จะผลักดันให้ความสัมพันธ์ได้เดินหน้าไปต่อ นะ ส่วนบางคนเนี่ย พอมันมีพลังงานของไพ่ The Death นะที่มันความสัมพันธ์ถึงแม้ว่าคุณจะได้พยายาม ยอมรับปรับตัวแล้วทุกอย่างนั่นก็คือพลังงานของไพ่ Wheel of Fortune ทีนี้พอมันมีพลังงานของไพ่ The World ที่เป็นไพ่กลับหัว แล้วก็บวกกับไพ่ The Lovers ไพ่ The World เนี่ยหมายความว่าคุณอยู่ตรงนี้เนี่ยคุณได้ให้โอกาสกัน คุณได้เรียนรู้อะไรแล้วทุกอย่างคุณยอมรับปรับตัวทำใจ ทีนี้คุณก็ได้รู้แล้วว่ามันไม่ได้ผลนะพอมันเป็นพลังงานของไพ่กลับหัวปุ๊บ ไอ้สิ่งนี้เนี่ยมันบอกให้เราได้รู้ว่า คุณ อยู่ตรงนี้ ด้วยความที่ว่าต้อง อดทนแล้วก็ทำใจจริงๆเพราะอะไร คุณดิวกับคนที่เป็นตัวแทนของไพ่ The Magician คนคนนี้พอขึ้นมาในลักษณะของไพ่กลับหัว ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของเจ้านายคนที่คุณเกี่ยวข้องคนรักคู่ครองนะคนคนนี้ก็จะเป็นคนที่ประเภทเจ้าเล่ห์เอาเปรียบ คนรักคู่ครองของตัวเอง จับไม่ได้ไล่ไม่ทันก็ไม่มีการยอมรับนะในเรื่องความผิดพลาดของเขา แม้คุณจะให้โอกาสกันคุณก็จะได้รู้แหละว่าทุกอย่างมันก็วนลูปอยู่แบบนี้เพราะอะไร พลังงานของไพ่ The Magician ถ้าเป็นพลังงานของไพ่กลับหัวคนคนนี้จะไม่รักษาคำพูดนะแล้วเขาคิดว่าเขาเนี่ย ฉลาดคิดว่าคนอื่นเนี่ยคงรู้ไม่ทัน เขาพยายาม ปั่นหัวคุณหรือพยายามทำให้คุณ พูด เชื่อนะแบบยกแม่น้ำทั้งห้าอะไรมากล่าวอ้างนะ อันนี้ก็คือ พฤติกรรมของตัวเขาเองเลยฉะนั้นในเรื่องของการปรับปรุงแก้ไข หรือว่าสิ่งที่ใครบางคนในความสัมพันธ์เนี่ยผิดพลาดหรือทำให้อีกฝ่ายเสียใจ อันนี้เราก็รู้ได้เลยว่า เขาไม่คิดที่จะแก้ไขแน่นอนสถานการณ์มันก็จะไม่ดีขึ้น คือถ้าคุณเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ คุณก็จะต้องยอมรับทำใจแล้วก็เป็นฝ่ายที่เสียเปรียบอะต้องยอมเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบเพื่อให้ ความสัมพันธ์อันนี้ได้ไปต่ออันนี้ก็คือหนึ่งทางเลือกของคุณนะ เพราะมันมีพลังงานของไพ่ The Lovers ไพ่ใบนี้ก็เป็นตัวแทนของ ทางเลือกของคุณ บางคนเลือกที่จะอยู่ตรงนี้ อยู่ในบ้านหลังเดียวกันนะแต่ว่าไม่พูดกันไม่พูดถึงความรู้สึกต่างคนต่างทำหน้าที่กันไป นั่นก็คือพลังงานของไพ่ The Hermit คือมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วอันนี้มันเกิดขึ้นจริงนะใน ชีวิตคู่ของใครหลายๆคน บางคนก็ทนอยู่ตรงเนี้ย เหมือนกับว่าบางทีเราก็อาจจะคิดว่าเราเนี่ยอายุเยอะแล้ว ไม่รู้จะไปเริ่มต้นใหม่อะไรยังไงไหนๆก็ทนมาขนาดนี้แล้วก็ทนต่อไปนะบางคนก็คิดแบบนี้ เพราะบางทีคุณอาจจะมีภาระหน้าที่สัญญาอะไรต่างๆที่คุณจะต้องทำร่วมกัน นะนอกเหนือจากในเรื่องของ ลูกเต้าคนในครอบครัว เพราะว่าไพ่ The Hermit เนี่ยหมายความว่า สถานการณ์ที่คุณเจออะไรหนักๆนี่แหละ แต่ว่า ความที่คุณอายุมากแล้วทำให้คุณเนี่ยคิดหน้าคิดหลังไม่ใจร้อนนะ คิดถึงผลดีผลเสีย แล้วในเวลาเดียวกัน พลังงานของไพ่ The Justice เนี่ย มันก็เป็นตัวแทนของ คนกลางในเรื่องของ กฎหมายทนายความ ผู้พิพากษาหรืออะไรแบบนี้นะ มันก็เลยทำให้ผู้จัดมองเห็นความหมายในอีกด้านหนึ่งของความรักความสัมพันธ์ของใครบางคน ที่ตอนนี้กำลัง เกิดขึ้นอยู่นะบางคนเนี่ย ทนไม่ได้นะก็เขาก็มีทางเลือกนั่นก็คือพลังงานของไพ่ The Lovers แล้วถ้าเกิดว่าเขามีโอกาสมีทางไปเขาก็เลือกที่จะตัดสินใจ ที่จะจบแล้วก็ไม่ไปต่อ ในความสัมพันธ์นี้นั่นก็คือพลังงานของไพ่ Wheel of Fortune แล้วก็ไพ่ The Justice นะ ไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่า คนคนนี้ก็ได้พยายามมามากพอแล้วนะ ก็เช่นเดียวกับไพ่ The World เนี่ยที่ใครๆก็บอกว่า ความอดทนของคนเนี่ยมันมาถึงที่สิ้นสุดแล้วนะ ไพ่สองใบเนี่ยไพ่ The World แล้วก็ไพ่ Wheel of Fortune ใครบางคนยอมตกอยู่ใต้อำนาจของอีกฝ่ายหนึ่งยอมให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยควบคุม ทั้งควบคุมทั้งกดดันทั้งเอาเปรียบนะบางคนเจอสถานการณ์แบบนี้ แต่ผู้จัดก็ไม่รู้ว่าคุณเจอหนักเบาแค่ไหนยังไงนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นการทำนายดวงโดยรวม แต่ทีนี้บางคนเนี่ยก็ตัดสินใจแล้ว ว่าฉันจะไปตายเอาดาบหน้าถึงแม้ว่า พลังงานของไพ่ The Hermit เนี่ย เป็นตัวแทนของไพ่ที่บ่งบอกให้เราได้รู้ว่า ถึงแม้ว่าบางทีคุณเจอสถานการณ์บังคับเจอเรื่องราวร้ายๆนะที่คุณถูก คนใกล้ตัวกระทำอยู่นะไม่ว่าจะเป็นใครไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงคนที่มีผลประโยชน์ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือว่าอะไรก็แล้วแต่คนรักคู่ครอง เอาจริงๆแล้วไพ่ใบนี้ เขาอยากจะอดทนนะและเขาก็กลัว แต่ทีนี้พอมันมีพลังงานของไพ่ The Justice ปรากฏขึ้นมา หมายความว่าในอีกด้านหนึ่งของ ความหมายเนี่ยใครบางคนก็กล้าตัดสินใจแล้วกล้าที่จะจบ กล้าที่จะออกจากความสัมพันธ์นี้เพราะว่ามันมีพลังงานของไพ่ The Death ที่เป็นไพ่กลับหัวด้วย เพราะว่าอย่างไพ่ The Death เนี่ยปกติแล้ว นะ มันก็เป็นตัวแทนของไพ่ที่ดูเหมือนว่า ถึงแม้ว่าความรักความศรัทธาที่คุณมีต่อกันนะมันหมดไปแล้วบางคนก็ยังเลือกที่จะทำหน้าที่ ของเขาต่อไปเขารู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เขาเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่บางคนเนี่ยทนไม่ไหว ฉันไม่แล้วฉันไม่ยอมแล้วเพราะฉันรู้ว่าฉันทนมานานแล้วอะไรมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ฉันไม่อยากจะจมปลักอยู่ตรงนี้ฉันไม่อยากที่จะแบบว่า ฉุดตัวเองให้ลงต่ำหรือว่าปิดกั้นอนาคตของตัวเขาเองฉะนั้นไพ่ The Justice ก็หมายถึงการตัดสินใจ แล้วก็บางคนก็มีเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะอาจจะมีอยู่ในช่วงระหว่างการหย่าร้างแล้วก็ได้แล้วก็ไพ่ The Lover เนี่ย ก็เป็นตัวแทนของใครบางคนที่เลือกที่จะ จบเลือกที่จะแยกทางหันหลังให้กับความสัมพันธ์อันนี้แล้วนะ มันมีสองกรณี ก็ไม่รู้ว่าคุณจะเป็นฝ่ายไหนคุณยังเลือกที่จะทนอยู่ในความสัมพันธ์นี้เพราะว่า คุณอาจจะมีเหตุผลบางอย่างหรือไม่เช่นนั้นเนี่ยบางทีอาจจะเป็นความรู้สึกของใครบางคน ก็ได้นะที่เขาอยู่ร่วมกับคุณนะเป็นความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งเพราะอะไร ในเวลาเดียวกันไพ่ The Justice เนี่ยก็เป็นตัวแทนของ สิ่งที่คุณจะต้องตรวจสอบความคิด การกระทำของตัวคุณเองแล้วก็ตรวจสอบความคิดความรู้สึก นะของคนรอบข้างที่คุณน่ะ ปฏิบัติต่อกัน ถ้าสิ่งที่ผู้จัดพูดมาทั้งหมดเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นฝ่ายถูกใครกระทำก็หมายความว่า คุณกำลังใช้อำนาจหน้าที่ของคุณในทางที่ไม่ถูกไม่ควรอยู่ ก็ไพ่ The Justice ก็เป็นตัวแทนของไพ่ที่คุณจะต้องตรวจสอบพฤติกรรมความคิดการกระทำของตัวคุณเอง ว่าคุณยังอยากที่จะรักษาความสัมพันธ์อันนี้ไว้ไหมนะ เพราะว่าถ้าคุณเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะผู้จัดไม่ได้เลือกข้างผู้จัดพูดไปตามตรงเพื่อให้คุณเนี่ยมองเห็น ตัวตนของตัวคุณเองมองเห็นการกระทำของตัวคุณเองหรือว่าความคิดความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งที่เขากำลังคิดอยู่เพราะอะไรบางทีคุณเลือกที่จะมองข้าม แต่คุณเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้บางทีคุณก็อยากจะรู้ว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยจะไปต่อได้ไหมนะ ทีนี้คุณก็ได้คำตอบแล้วแล้วไพ่ The Justice เนี่ยหมายความว่าคุณจะต้องซื่อสัตย์กับตัวคุณเองนะ ซื่อสัตย์ ในด้านนี้หมายถึงว่าคุณจะต้องไม่หลอกตัวเองไม่เข้าข้างตัวเองว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันไม่ถูก แต่คุณก็ยังมองข้ามคุณยังคิดว่า มันโอเคเพราะว่าคุณมีสิทธิพิเศษคุณเป็นหัวหน้าครอบครัวคุณเป็นคนเลี้ยงเขาหรือว่า คุณ ให้ผลประโยชน์กับเขานะแต่เอาจริงๆแล้วคุณทั้งคู่ก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันอย่างที่ผู้จัดบอกอะไม่ว่าจะเป็น คนที่คุณมีปัญหามีประเด็นอยู่ในสถานะไหนก็ตามนะฉะนั้นในเหตุการณ์นี้ ถ้าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ดีที่เขาจริงใจกับคุณ ไพ่ก็อยากจะเตือนให้คุณน่ะได้เห็นคุณค่าในกันและกันเพราะคุณเริ่มเห็นแล้วว่า มันจะมีใครที่เขาไม่ทนนะเลือกที่จะจบเลือกที่จะออกจากตรงนี้แล้วคุณก็จะเสียคนดีๆไป หรือถ้าใครที่เขาอยู่ตรงนี้กับคุณเนี่ย เขาก็อยู่เพราะหน้าที่ไม่เหลือแล้วในเรื่องความรักความศรัทธานะ ถ้าเป็นคนรักคู่ครองก็เหมือนกับว่าก็อยู่รอให้ ตายกันไปข้างหนึ่งอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็ผู้จัดไม่ได้ว่าอยากจะใช้คำพูดที่หยาบคายหรือว่า ไม่ให้กำลังใจพวกคุณนะคือ มันก็ต้องใช้คำพูดที่มันตรงๆไม่ต้องประดิษฐ์ประดอยไม่ต้องอ้อมค้อมนะเพราะว่าถ้าไปนึกคำพูดอย่างนั้นผู้จัดก็มันจะสะดุดนะเพราะผู้จัดเป็นคนพูดตรงแล้วนี่ก็คือเจตนาของผู้จัดด้วย ที่อยากจะให้คุณเนี่ย ได้ มองเห็นตัวคุณเองมองเห็นความรู้สึกของคนใกล้ตัวแล้วคุณก็จะได้ปรับปรุงความสัมพันธ์ นะของคุณให้ไปต่อได้ถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่ อยากจะอยู่ด้วยกันแล้วก็ยังเลือกที่จะรักษาความสัมพันธ์อันนี้ไว้นั่นน่ะคุณยังมีสองทางเลือกนะ มันไม่ใช่ว่า ไพ่ The Outcome เป็นไพ่ The Tower หมายความว่า มันแบบเอาไม่อยู่แล้วอ่ะคุณไม่มีทางเลือกแล้วคือต้องจบอย่างเดียวต่อให้คุณเลือกที่จะทนไพ่ The Tower นี่แบบรุนแรงเลยนะ แต่ถ้าเป็น The Death มันก็ยังมีความหมายในด้านบวกและในด้านลบที่ผู้จัดได้ อธิบายให้คุณได้ฟังแล้ว ยังไงก็แล้วแต่ก็ผู้จัดก็ขอให้คุณนะโชคดีแล้วก็ทำอะไรก็ให้เกียรติรักษาน้ำใจซึ่งกันและกันเพราะว่า คนที่เขาอยู่ตรงนี้กับคุณน่ะ ถ้าเขาไม่ใช่คนที่ดีที่จริงใจนะเบื้องบนก็จะไม่พูดถึงคนคนนี้คุณต้องเข้าใจว่าทุกคนน่ะเขาก็มีเทวดาที่ปกป้องดูแลรักษาเขาอยู่ฉะนั้นถ้าคุณเป็นฝ่ายถูกกระทำ นะ คุณก็อยากจะให้คุณได้รู้ว่าถึงแม้ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณน่ะมันเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายแต่ว่าเบื้องบนท่านก็เฝ้ามองคุณอยู่นะ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ